ในวงการบันเทิงหากเอ่ยชื่อของนักแสดงที่รับบทเป็นนางร้าย และพ่วงด้วยคำว่าหน้าสวยนั้น ต้องมีเธอคนนี้อยู่ในลิสต์แน่นอน ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ นอกจากจะสวยแล้ว เธอยังติดอันดับความเซ็กซี่อีกด้วย มีภาพชุดว่ายน้ำ บิกินี่ โชว์หุ่นเป๊ะริมหาดมาให้ชมอยู่บ่อยๆ จนเธอมีอีกหนึ่งฉายาแบบขำๆคือ เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล เรียกว่าผลงานโดดเด่นทั้งการแสดงและการถ่ายแบบเลยทีเดียวดิวอริสราเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัว มีพี่ชายทั้งสี่คน บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีด้านการศึกษา ดิวอริสราเคยศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์ โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ และศึกษาระดับชั้นเกรด สิบเอ็ดถึงสิบสอง ที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี และเธอกำลังศึกษาอยู่ที่ Accademia Italiana Fashion Design ด้านเส้นทางบันเทิง ดิวอริสรามีผลงานแรกด้วยการถ่ายแบบลงนิตยสารแฟชั่น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เธอมีผลงานละครเรื่องแรกคือ อุบัติรักข้ามขอบฟ้าสอง ตามด้วยพรพรหมอลเวง ออกอากาศทางช่องเก้า จากนั้นเธอก็มีผลงานแสดงออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ปีละ สองถึงสาม เรื่องเลยทีเดียว จนเธอติดอันดับนางร้ายที่ฮอตที่สุดในวงการบันเทิงช่วงนั้นเลย และที่ฮอตสุดๆจากการเล่นภาพยนตร์เรื่อง Dark World เกมล่าฆ่ารอด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับฉากเลิฟซีนสุดวาบหวิวคู่กับนักแสดงสาวแซมมี่คาเวล และจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ดิวอริสราเล่นไว้สองเรื่องคือ มงกุฎดอกหญ้า ออกอากาศทางช่องวัน และเพลิงร่าน ออกอากาศทางช่องแปด เป็นสองเรื่องก่อนจะลาจอไปทำธุรกิจส่วนตัวด้านความรัก ดิวอริสรามีข่าวคราวเรื่องหัวใจให้แฟนๆได้ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่บ่อยๆ เพราะเธอคือคนชัดเจน ตรงๆ คบกับใครหรือรักสะดุดไม่สามารถไปต่อได้ เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแบบไม่เคยปกปิด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงวันปีใหม่ ดิวอริสราได้ถูกเซอร์ไพรส์จากแฟนหนุ่ม เซบาสเตียนลี นักธุรกิจหล่อรวยระดับมหาเศรษฐีชาวไต้หวัน หลังจากคบหาดูใจกันมาได้สักพัก ฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงาน และในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิวอริสราได้จัดงานเลี้ยงเล็กๆอบอุ่นกับเพื่อนพ้องคนสนิท เธอได้ประกาศว่ากำลังตั้งครรภ์และพร้อมสร้างครอบครัวกับเซบาสเตียนลีอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ดิวอริสราได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก ตั้งชื่อว่า ไซรัส แอสลาลี ล่าสุด ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิวอริสราได้สร้างความฮือฮากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากที่เธอออกมาแฉสี่พี่น้องบอใบไม้ ว่ามีเอี่ยวกับเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปด แต่ที่สร้างความตกใจเป็นอย่างมากคือ คลิปวิดีโอที่ดิวออกมาพูดถึงสาเหตุของการที่ต้องออกมาแฉสี่พี่น้องบอใบไม้ เพราะหนึ่งในนั้นคือแฟนเก่าและเธอถูกทำร้ายร่างกาย จนกลายเป็นแผลในใจที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการก้าวผ่านเหตุการณ์ และเยียวยาจิตใจด้วยตนเอง หลังจากเธอได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าว ดิวอริสราก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนทั้งประเทศอย่างล้นหลาม